เอาลองให้อูจิ้วลองย่างกลับคืนไปเบิ่งเออลองไปยับไปกลับคืนแล้วก็กลับมาเบิ่ง
มีโกเต
เอออ่า
กินตาน
เอากลับมาเบิ่งบัดนี้โอ้เออแบบนี้เนาะ
เออเอาแบบนี้
อ่าไปไปมามาก็แบบนี้
แม่เปียกบันเดก็เฮ็ดสนิข้ามไป
กินเขาก็กินเอามือคีบบ่วงเออคีบได้อยู่เนาะ
คีบสนี่
เออ
จับบ่วง
อืม
ตาบ่เห็นเด้อบางเทื่อมันถ้วยเฮารอบ่ตักตักถ้วย
เอ
ลาน
อ
เฮ็ดสะเดก็มีมาแล้ว
อ่าตาก็บ่เห็นหู
อืม
สาวสามสิบเอ็ดปีแล้วเนาะแบบนี้เนาะโอ้เก่งหลายเก่งหลายหลายคนยังย่อท้อหลายคนว่าตัวเองทุกข์ตัวเองลำบากแต่บ่ลำบากเท่าเฮาดอกเนาะ
อืม
อ่าเอาสู้ๆสู้ๆเกี่ยวกับความลำบากเนาะความลำบากของอูจิ้วปัจจุบันนี้คืออ่าตามที่ปัญญูได้มาเบิ่งแล้วก็มาสอบถามบ่มีห้องน้ำอยู่นี้พี่น้องบ่มีต้องได้ไปใส่ห้องน้ำอยู่พูนร่วมกันหลายคนจากเฮือนพีเนาะอูจิ้วต้องคานหรือว่าย่างมาพี่เนาะย่างมาห้องน้ำเลยพี่ถือว่าไก่เติบตาบอดอีเด็ดนะพี่น้องเฮ็ดจังไดเนาะอ่าเด้อันนี้มันห้องน้ำเพิ่นใส่แต่ก็บ่แน่ใจว่าเวลาเพิ่นขึ้นห้องน้ำเนี่ยเพิ่นขึ้นแบบใดเจ้าอ่าต่อจากนี้ไปบุญโยสิได้นำมาเบิ่งอ่าเครื่องที่พวกเราเอามาเนาะพี่น้องเนาะเครื่องที่พวกเราเอามาช่วยเหลือแล้วก็วิธีการที่จะช่วยในการเฮ็ดห้องน้ำอิหยังต่างๆ มันสามารถมีความเป็นไปได้แนวใดหั้นนะเนาะบุญโยสิได้นำเสนออีกเทื่อนึงอ่าเกี่ยวกับถามเบิ่งแม่เพิ่นแด่เนาะเพิ่นเป็นจังไดมีความทุกข์ยากลำบากหรือว่าแนวใดเกี่ยวกับการอานาอยู่กับอูจิ้วหั้นนะเนาะโอเค <coughs> นี่เพิ่นก็นั่ง
เบิ่งอันบนห้องน้ำบอกบ่ได้เบิ่งก็ได้ติ
เออจักหน้อยเฮาสิเบิ่งเนาะว่ามันสิเป็นแนวใดหั้นนะบุญโยก็มีเงินจำนวนนี้เอาหาแม่เอาไว้ในการซื้อหันซื้อนี้มีผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นฝากมาให้หั้นนะอ่ะหาแม่เอาไว้เนาะอ่า
เอออันนี้มันเอาใส่ใจ
อืมใส่ใจ
ซื้อเขาซื้อนี่ซื้อนั่นกิน
อ่า
เราอันนั้นค่อยได้เด้อเด้ออันอยู่ไกลอยู่มออยู่อันนั้นผู้ใหญ่ใจบุญใจดีเรามัน
อืม
ให้ได้เงินค่อยก็ได้ฮับละเด้อ
อืมเอาฝากขอบใจเพิ่นแดอูจิ้วแดอูจิ้วอูจิ้ว
ได้เห็นได้อันนั้น
อูจิ้วฝากฝากขอบใจเขาเจ้าแดเมื่อกี้ไลฟ์สดลืมลืมเว้าซ้ำเออพอดี
เราให้เขาอันมีสุขมีลาภพอได้มันให้เงินให้อันความสุขให้มันยังก็ดีแล้ว อันให้ค่อยอันแสนหนึ่งเราจังน้อยกลับมามันเป็นล้านเป็นเป็นล้านเป็นแสนเป็นหมื่นเด้อพอเด้อก็ก็ได้เลยค่อยบ่สั่งกินน้ำอันนั้นนับซื้อนับหยังแหละ
อืม อืมๆบ่เป็นหยังเนาะเขาเจ้ารู้แล้วแหละว่าเราได้รับแล้ว
<laughs> แม่ก็ อันบ่ได้อันขึ้นหนังสือบ่ฮู้แล้วบ่สั่งเว้าเว้าน้อยหนึ่งหันเด้อผู้ใหญ่ใจดีเด้อผู้ใดก็คือกันเด้อ
อืม เจ้า อ่า อูจิ้วขอบใจเพิ่นแด่
มีสุขมีลาภเด้
เอาขอบขอบใจหลายๆ
อ บ่สั่งแต่
เราได้รับเงินแล้ว
เงินก็ได้เครื่อง
อืม
เงินก็ได้เครื่องก็ได้
ก็ได้แล้วอัน
ผู้ใหญ่ใจดีก็
ผู้ใหญ่ใจดีก็ส่วนหนึ่งก็ส่วนหนึ่งอันบุญยูนี้ลูกนี้
นี่เนาะบุญโยก็ได้เอาเงินนะเพิ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็มอบเครื่องมอบของให้เพิ่นแล้ว เดี๋ยวบุญโยสิไปเบิ่งว่าแนวทางสิเฮ็ดห้องน้ำนี่ต้องต้องเฮ็ดแบบใดเบิ่งแม่ลองลองไปเบิ่งดู
เออ
อูจิ้วนั่งนี่ก็ได้บ่เป็นหยังนั่งรถอืมคันสมมุติเฮ็ดในเฮ็ดซะบ่อนใดแม่
ดูดูดู
แม่อันมันลูกเคยบอกอันเฮ็ดอันนี้มันขุดอันนี้นี่
อืม
ขุดบ่อนนี้แดอันน้ำเนี่ยอันน้ำข้าเจ้ามันลงกับละลายเนาะเขาว่าอันขุดอันนี้เราเฮ็ดหัววิทย์อยู่บ่อนนี้
อืม
เราจะได้เอาอันเป็นปอกเบาะใส่อันนี้มันให้นำอืมให้นำลง
อืม ปอกเป็นปอก อืมๆๆเฮ็ดเฮ็ดออกมานี้เนาะ
เออเฮ็ดออกนี่แล้วจะน้อยมันเฮ็ดประตูอยู่นี่
อ่า
ออกมาตัวนี้ เราจะได้เฮ็ดได้ห้องน้ำก็จะได้อันเทปูนให้เราไปสะดวกแดนี่
อืมๆๆเฮาเฮาสิเฮ็ดติดหรือว่าเฮาสิเฮ็ดต่างหาก เฮ็ดต่างหากก็ได้เนาะเฮ็ด
เฮ็ด เออเฮ็ดต่างหากและเฮ็ดติดอันนี้หมอโพด
เออๆๆๆ
อืมเฮ็ดต่างหากหัววิทย์ก็กะอยู่นี่แหละ
อืม
มันคุดก็บอนนี้มันดินเขามันดินลูกเคยดินลูกสาวเข้าปันบอนเดก็ได้บอนนั้น
โอ้ เออ กายออกมานี้เป็นดินเข้าแล้ว
เอออันนี้ก็ดินลูกสาวหมดน่ะน่ะอยู่นี่ก็แม่นหมดน่ะค่อยจะบ่มีดิน
เออ อืม
อันนี้มันอยู่ดินลูกสาว
อืมๆๆๆๆๆโอ้ ที่ว่าอันตามลมลูกเคยแล้วแม่นเหมาะสมเฮ็ดนี้เนาะ
เออเหมาะสมเฮ็ดเฮ็ดหัววิทย์นี้แล้วขุดบอนนี้สนี่ค่อยเบิ่งเดี๋ยวนี้มันคุ้นก็กะมีนำ
อืม แม่นๆ
เราจะได้อันท่วมดินบ่เนาะ
อ่า
จะได้ท่วมดินแดขุดแด จะได้ท่วมดินสูงแดน้อยหนึ่ง
อ่า อ่า อืม โดยโดยโดยอืมก็ดีเนาะ มีแต่ว่าเบิ่งเราเบิ่งตัวจริงว่ามันสิหมดมูลค่าเท่าใดก็คือเราเว้าเนาะ ให้แม่คือเราร่วมกับแม่ว่าให้กับลูกเขยหั้นเขาเจ้าได้เบิ่งว่ามันมันต้องการหยังมันมีหยังรายการหยังแด่แล้วเราเขียนแล้วเราอ่านำเสนอไปหาเรา
เออเออ เออ อันนั้นค่อยบอกแล้วลูกค่อยเว้าบ่สังจีอืมบ่ฮู้ดอก
บ่รู้ อ๋อ
เอาเฮ็ดบอนนั้นก็เอาบอนนี้มาใส่แล้วบ่สั่งจิเจียนอันนี้
เออโอเคโอเคซั้นเราสิคิดไล่ให้ก็ได้คันถ้าสิเฮ็ดต่างหากกันน่ะเนาะ
เออ เออเออเออ
เออเดี๋ยวเราคิดไล่ให้
อืมตั้ง
เออเราคิดไล่ให้ก็ได้
เออ
อ่าถือว่าเพิ่นเว้าแล้วแม่นสิเฮ็ดเฮ็ดนอกพี่เนาะเฮ็ดเฮ็ดนอกแล้วปูปูซีเมนต์มา
เออเฮ็ดนอกนี้แล้ว เออปูซีเมนต์มา
อืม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 
ถัง เราจะได้เอาทอมาใส่อันนี้มันจะน้อยน้ำใหญ่หรอว่าน้ำบักใหญ่ๆอยู่เทิงเนาะเขาอยู่เทิงแล้วนำลงมา
เออเออ อืม อืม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  ยันน้ำมันไหลลงมานี้เนาะ
เออ
อืมอืม
นำลงมาเราจะได้ใส่ท่อใส่ท่อแล้วท่วมดิน
เออมันไหลมา ให้มันลอดเนาะให้มันลอดน้ำลอดน้ำมานี้
อืม อืม
อืม
อันนั้นก็นำลงบักใหญ่ๆแหละ
โอ้เราต้องได้ขุดให้มันห้องออกไปนอกพุ่นเนาะ
เอออันตอนนั้นเขาก็ไปขุดน้อยหนึ่งแล้ว
บ่บ่เป็นหยังหรอกเรื่องห้องนี่เราแก้ไขได้อยู่ แก้บ่ถ้าใช้มันหยังก็ได้
อ่า
มีแต่ว่าออกปูนแล้วก็กับโถแล้วก็ค่าให้งานให้เขาก็ได้
เออ
อืม
แบบนั้น
ขุดอันนี้
อ่า
เรื่องเรื่องน้ำห้องอันนี้แท้เราแก้ไขได้อยู่
แพง
คือไอ้ไอ้เป็นเป็นอันนั้นครับ
อันนี้เป็นล้านค่อยนี่แหละ
อันนี้เขาเป็นร้านครับ
แม่นลูกนี่
เออ
ลูกไม่จิ้วหัน
อืมลูกไม้จิ้วเออเออเอออันสมมุติว่าเฮาเฮาเฮ็ดนี่ไทเฮือนเฮาเฮ็ดได้อยู่เนาะ
เออ
ได้ได้
เออเรื่องก่อสร้างหยังต่างๆหั้นนะ
ได้
อืมอืมอืมเดี๋ยวเฮาสิซอกเอาวัตถุมาให้
เจ้า
อืมซอกวัตถุมาให้
แล้วอันการขุดนี่มันราคาแพง
แพงบ่แพงนั่นก็ค่อยเว้ากัน
เออ
กับ
ขุดคุ้มเนี่ย
เออ ขุดคุมนี่
เฮาขุดเอาเองบ่ได้ซั่น
ได้
ขุด
บ่เฮาขุดเป็นคุ้มแล้วเฮาเอาท่อใส่นะ
อ่า
เอาเอาปอกมาใส่เลยวางปอกเลย
เออก็จะได้อันจ้างเข้าคาโมหนนะ
เอาคันว่าอ้ายเคยเฮ็ดได้ก็ กับลูกเพิ่นเฮ็ดได้ก็เฮ็ดเลยบ่ต้องจ้างเขา
เอออาเคยเราเว้าแล้วเขาเฮ็ดบ่ได้ เขาบ่เฮ็ดบ่มีเวลาน่ะ
อ๋อ
มันยามกูสลีแล้วใช่ไหม
เพราะว่า
อืมอืมอืม
ช่วงนี้กำลังเก็บเกี่ยวเด้
แต่ว่าเราต้องยะญาดเวลาเฮ็ดจักหน่อยคันว่าคันเราบ่มีเวลาเฮ็ดก็ก็เบิ่งตัวจริงเนาะว่าเราคาเวียกหยังแนวใดอะนะ
อืม
อืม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 
แล้วเขาว่ามันเฮ็ดบ่ได้ เราสอบคนมาเฮ็ด
อืมก็แต่ว่า
สอบคนก็จะได้จ้างหมดแล้ว
แม่นแม่นเราก็บ่อยากจ้างเอาเนาะคันว่าจ้างเนาะหั้นนะเราบ่อยากเอาเงินที่มันเป็นตาประหยัดได้เอาไปประหยัดเฮ็ดแนวอื่นหั้นนะ
เออ อืม อืม
อ่าเขาไปจ้างเขาก็หมดหลายล้านเดะคันเขาสิมาเฮ็ดให้อะนะแต่ก็อิงใส่ความจำเป็นคันว่าเนาะบางเทื่อมันจำเป็นแท้เฮ็ดบ่ได้แท้ก็
อืม อืม
จ้างเขา
อืมจะได้
แต่ว่า สิ่งที่เราอยากได้คืออยากให้เห็นไวๆนี่แหละเนาะถ้ามันมันถ้าเราตั้งใจเฮ็ดก็สิประมาณอาทิตย์หนึ่งก็น่าจะ เนาะ น่าจะแล้วเนาะ อืม
คันว่าเฮ็ดแท้นี่
อืมก็จะได้จ้างหันบ่จ้างก็บ่มีคนใส่หรอก
แท้นี่
เอ
ลูกเอ้ยจะได้จ้างเอา
อ เออๆๆเบิ่งตัวจริงว่าจ้างเขาจ้างได้แต่คนอยู่บ้านเราเฮ็ดได้เนาะเขามีบ่ผู้จ้างเฮ็ดน่ะ
ได้ได้
เออก็จะได้บอกหลานมันซอกหันแหละผู้จ้างหันก็
เออ เออก็จ้าง
แม่เราเฒ่าเราบ่สั่งจะไปโล
เออๆๆเจ้าหาได้อยู่เนาะคันไปหาจ้างมาเนาะไปหาคนนะ
ได้อยู่คันว่า ได้อันนั้นน่ะ
ว่าถึกนะคะเดี๋ยวนี้น่ะผู้ใดก็แม่นทุกเนาะแม่นทุกเราเฮ็ดน้อยหนึงก็อย่าได้แล้ว
อยากได้หลายแล้ว
อืม
เอ้ย
ก็บ่เหมาะสมเหมาะสมเขาก็จะได้เงินแล้วนะ
บ่
เออ
คันว่าได้วัตถุมานี่เรื่องค่าจ้างก็บ่เท่าใดหรอก
เนาะค่อยเว้ากันเอาเนาะพี่น้องช่วยกันเนาะต่างช่วยกันซะว่าซั่นซะคันไทบ้านเฮานะเออถึงว่าเฮาบ่ได้เฮ็ดเองก็ให้อันน่ะหมู่อยู่มอเขาเจ้าช่วยผู้เขาเจ้าว่างอะนะว่าสิเอาซะ เออแล้วส่วนว่ามันสิเป็นตกมูลค่าเท่าใดเฮาก็ลองคิดไล่มาเบิ่งว่าเขาสิเอาเท่าใดถามเบิ่ง
อืม
อืมถามเบิ่งเนาะ
อืม
เออเพราะว่าเขาเฮ็ดห้องน้ำนี่ก็ประมาณสองคูณสองก็โอเคแล้วเนาะ
อืม
หรือว่าใหญ่กว่านั้นสอง
อันนี้ลูกชายก็
ใหญ่โพด
เว้า
ใหญ่เพิ่นบ่
ใหญ่โพดสองคูณสอง
อืม
แล้วอันนั้น
อันนี้ว่าอันนั้น
อันนี้มันใส่ท่อท่ออัน
เม็ดเม็ดห้าคูณสองก็ได้แล้ว
อืมบางเทื่อเฮามีหันมีนี้ก็อยากเอาไว้ในเดี๋ยวก็บ่เป็นหยังคันเฮ็ดนั้นเฮ็ดคันสองคูณสองก็บ่ได้ใหญ่เท่าใดดอก
เออ
อ่าเพราะว่าเฮาอาศัยอยากบางเทื่อมีเครื่องมีของบางเทื่อเป็นอ่างเป็นคุอะนะมันสิได้อยู่ในฮะ
เออลูกลูกชายอันนี้ก็เว้าแล้วอีแม่อย่าได้อันนั้น ตู้ซักผ้าอันหนึ่งที่ตุนแม่ให้
<laughs>
ไปให้มวยปันเดก็จะได้ซัก
เออ
อืมอย่าได้อันหนึ่งเรา
เออลองเบิ่งเนาะถ้าถ้าเฮาเฮ็ดตัวนั้นแล้วเงินมันเหลือแล้วเฮาค่อยเบิ่งกันเอา
เออ เราอันอยากเฮ็ดใหญ่น้อยหนึ่งเผื่อไว้เสนอ <laughs> ลูกบอก
เออ เออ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  หรือว่าหรือว่าสองเมตรคูณสอง สองห้านี่สองห้าได้ปานใดวะ กว้างโพด
สองสองคูณสองก็ได้แล้ว แต่ว่าตัวอ่างน้ำหั้นเราก็ เฮ็ด ก่อไว้เลยก็ได้
อืม
ก่อแล้วก็
อยู่ไหนหั่นน่ะ
อ่าอยู่ใน
อ่างน้ำเนี่ยสองคูณสองหั่นน่ะ
จ้ะ
เออ กะกะเบิ่งตัวจริงเนาะคันว่ามันแคบหลายก็ มันก็บ่เท่าใดดอกเอาเพิ่มอีกหน่อยนึงก็บ่เป็นหยังหรือว่าสองคูณสองจุดห้าจังซี่ก็ ก็ค่อยคิดว่ามันน่าจะโอเคเพราะว่ามันมันมันมีคันสมมุติว่าเราไปมีคุมีอ่างมีอานาตู้ซักผ้าอยู่ในแล้วมันมันแคบกว่าใช่ป่ะ
เออก็จะได้มีหมดแล้วอันนั้น <laughs> เออมัน
อ่า แม่นแม่นแม่นบางเทื่อเราสิมีอ่างน้ำอีกแม่นบ่ อ่า
มีห้องน้ำแล้วก็ซักผ้าก็อยู่นี่แหละ
อ่าโอเคเดี๋ยว
เอออาบน้ำก็อยู่นี่แหละ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งเฮาเบิ่งว่าคิดไล่เบิ่งงบประมาณหมดเท่าใดเดี๋ยวเฮาสิติดต่อหาเด้อ เออติดต่อหาเดี๋ยวสิขอเบอร์เออแล้วก็ลมกันเนาะ
ต่อไม่เท่าก็ได้จะนะเฮาคิดไล่ออกจะบอกไม่เท่า
อืมโอเคเฮาจะไล่ออกเบิ่งว่าเอาสองคูณสองจุดห้าค่อยค่อยค่อยให้ประมาณนั้นเนาะ
อืม
ก็คิดว่ามันสิบ่กว้างปานใดหรอกสองคูณสองจุดห้าก็ประมาณนั้นประมาณนี้ซื่อๆเนาะหั้นนะ ก็ไปไปย่าไปพุ่น แล้วเราก็จัดแจงเอาตัวใดที่มันอันนั้นนะเนาะเอาเดี๋ยวนั้นเนาะ คิดว่าน่าน่าจะมีงบเพียงพออยู่ดอกก็เพิ่มก็บ่หลายดอกสังกะซอกกะซี่อีกเล็กๆน้อยๆ อืมเพราะว่าอยากอำนวยความสะดวกให้ได้ได้เฮ็ดแล้ววะ
อืม
เนาะ
อืม
อืมอันนี้เป็นทางทางถึงพี่น้องทางถึง อืม
อันนี้เฮือนนี่ก็สมเพชรแม่นล้านซอย
<laughs>
อันมงนี่นะ
อืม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  อืมโอเคเดี๋ยวออกมาพี่ อืม นี่แหละพี่น้องเอ้ย อืม
Nyan yo ka ku yem te o u o. Nyan chuang nin bian.
อืม
Chết, chết dám thì.
เอาส่ำนั้นเด้อพี่น้องเด้อ Bounyoo ก็สินำเสนอให้พี่น้องอ่าได้ฮู้ได้เห็นคือจังซั่นเนาะ อ่า ก็
Biết ông
ให้ผู้ใหญ่เพิ่นพิจารณาเบิ่งเนาะในการช่วยเหลือนี่จะช่วยเหลือได้แนวใดแด่ อ่าแต่ว่า
Là ôm sự yên
สิ่งที่บุญได้นำถามสอบถามเพิ่นก็สิประมาณนั้นแหละอ่าตัวใดที่มันเหมาะสมแนวใดเนาะ <laughs> ผู้ใดมีความคิดเห็นหยังก็สามารถมีความคิดเห็นได้ อืม
Tôi phải trình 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 học tình.
สำหรับคลิปนี้ Bounyoo ก็สิขอจบเพียงเท่านี้เนาะก็ขอบอกขอบใจผู้ใหญ่อ่าทุกคนแล้วก็ทุกๆคนที่มีโอกาสได้เข้ามาเบิ่งคลิปนี้อ่าอย่าลืมถ้าผู้ใดที่เข้ามาแล้วเนาะมีความคิดเห็นเป็นแนวใดก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้อ่า และอย่าลืมกดติดตามช่อง YouTube Bounyoo ไว้ได้เนาะขอบใจโอเคบ๊ายบายพี่น้อง เอาไว้ติดตามการอัปเดตครั้งหน้าต่อไป